Good morning สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักทั่วทุกมุมโลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cm โอ๊ต เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ คือวันนี้นะครับเป็นคิวของน้องเหมียวของโอ๊ตคือเจ้าโทนี่นะครับ มีร้านนะครับที่ตัดขนแมว แล้วก็อาจจะเป็นขนสัตว์มีหมาด้วยนะครับ น้องหมาน้องแมวที่เป็น Delivery นะครับ ร้านนี้ตอนนี้นะครับ คือโอ๊ตเป็นลูกค้าประจำตรงอ่าร้านนี้ประมาณปีสองปีแล้วนะครับ ประมาณปีกว่าๆนะครับ ก็เป็น Delivery แล้วซึ่งตอนนี้เราติดต่อแค่ร้านเดียวนะครับ เชียงใหม่มีร้านอยู่แบบนี้น่าจะหนึ่งร้านนะครับ ก็เลยเป็นคิวยาวมาก วันหนึ่งอาจจะตัดได้สักเอ่อคือจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับในการตัดขนแมแมว ซึ่งเจ้าโทนี่เนี่ยน่ารักมาก เพราะว่าปกติแล้วมันจะไม่ให้ใครอุ้ม มันไม่ มันจะไม่ให้ใครใกล้มันนะครับ มันจะหยิ่งเชิดหยิ่งมาก แต่ว่าน้องเขาจะนิสัยดีเรียบร้อยนะคะ เวลาเจอคนแปลกหน้าแล้วก็ชอบตัดมัน นะครับ โทนี่จะชอบตัดผมตัดขนนะครับ คือมันก็ตัดสักประมาณหลายเดือนนะครับ สักประมาณ สี่ห้า เดือนก็จะตัดครั้งหนึ่งนะครับ คือ Delivery แบบนี้ถ้าเราไปที่ร้านนะครับ ร้านประจำที่เขาตั้งร้านก็จะประมาณอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าถูกกว่านั้นนะครับ โปรโมชั่นต่างๆ แต่ว่าร้านนี้เขาคิด ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ เขาก็จะใช้ไฟฟ้าของที่บ้านเรา แล้วก็ปลั๊กพ่วง แล้วก็จะบางบางครั้งก็จะต่อท่อน้ำจากบ้านเรานะครับ คือเพื่อที่จะอาบน้ำนะครับ ล้างขนให้น้องนะครับ ร้านนี้นะครับโอ๊ตขอแนะนำเลยนะครับเนาะ ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงตรงนะครับ มาตรงเวลามากๆเลยนะครับ ร้านนี้ชื่อร้าน Friendly อ่า Grooming Delivery นะครับ Friendly Grooming นะครับ ก็หลังจากที่โอ๊ตเปิดร้านนะครับ อ่า เปิดร้านแฟนซีของโอ๊ตก็ ก็มาพอดีเลยนะครับเนาะ เก้าโมงเช้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าโทนี่เป็นอย่างไรนะครับ อุ๊ฟ โทนี่ เรียบร้อยจังเลยวันนี้มาสองคนนะคะ ปกติแล้วจะมาคนเดียวสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ยน่ารักนะครับ คือแบบก็สงสัยมากนะครับ ว่าทำไมโทนี่ถึงนิ่งมากนะครับ ปกติแล้วมันแบบไม่ให้เราจับเลยอะแต่แสดงว่ามันต้องแบบเหมือนมันรู้นะครับ นี่นะครับโทนี่ เฮ้ยเหมียวฮัน <laughs> ได้เวลาตัดขนแล้ว <coughs> คือร้านแบบนี้นะครับก็สามารถน่าจะมีที่เรียนนะครับ หรือว่า เป็นทักษะ นะครับทักษะของอ่าเจ้าของร้านหรือว่าคนที่ทำแบบนี้โอคิดว่ารายได้ดีนะครับก็ลองคิดดูสิครับห้าร้อยบาทต่อหนึ่ง ต่อแมวหนึ่งตัวนะครับแล้ววันหนึ่งคือตอนนี้คือเต็มนะครับคือต้องจองล่วงหน้าอืมเป็นประมาณ สองสาม เดือนกว่าจะได้คิวนะครับ สองสาม เดือนกว่าจะได้คิวนะครับแสดงว่าสมมติเขาเขาวันนี้วันอาทิตย์แสดงว่าไม่สมมุติว่าไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหมครับนอกจาก เจ้าของร้านเขามีธุระสมมติว่าวันนี้นะครับโอ๊ตคิดโอ๊ตมองว่านะครับถ้าใครกำลังมองหาธุรกิจ เอส เอ็ม อี แล้วก็มีทุนงบประมาณในการมีรถตู้ รถตู้แบบนี้นะครับ Delivery ที่เป็นแบบรถตู้อันนี้ก็จะเป็นรถตู้เล็กๆนะครับแล้วก็สร้างขึ้นมาแบบนี้น่าจะประมาณลงทุนเท่าไหร่เนาะ สักแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็ทักษะ skill ในการตัด แล้วก็ต้องเป็นคนรักสัตว์นะครับเนาะรายได้ดีเลยทีเดียวถ้าสมมุติว่าหนึ่ง สองชั่วโมงในการเดินทางไปกลับแล้วก็ไปร้านอื่นถ้าสองชั่วโมงห้าร้อยบาทเราคิดว่าก็ถือว่าคุ้มนะครับวันหนึ่งสัก เช้าสามตัว เย็นสามตัวประมาณนี้ก็ สมมติว่าวันละห้าตัวใช่ไหมครับห้า ห้า ยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยบาทต่อวันนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนมา คลิปก่อนหน้านั้นนะครับของ อรอบก่อนนะครับก็จะมีคนเดียวนะครับ น้องที่ตัดขนอยู่นะตอนนี้มาคนเดียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาสองคนน่าจะมีการ ใช้พนักงานเพิ่มอาจจะมีการขยายสาขานะครับเพราะว่าขายดีเหลือเกินนะครับร้านแบบว่าไม่มีคิวว่างต้องรอจองไว้หลายๆ นะครับบางทีได้เป็นตอนเช้าตอนบ่ายนะครับก็แล้วแต่ครั้งแต่ว่าเหมียว ของโอ๊ตนะครับโทนี่เจ้าโทนี่มันจะเป็นแมวเปอร์เซียซึ่งขนมันจะยาวไวนะครับอืมมันก็จะอยู่ได้สักพักหนึ่งแล้วก็ คือน้องสาวโอ๊ตนะครับมีไม่ชอบให้มันมีขนยาวแต่จริงๆแล้วโอ๊ตชอบให้ขนมันยาวๆนะครับก็แล้วแต่ชอบแต่ว่า การตัดขนเกลียนเกลียนเลยนะครับเหมือนว่า ติดติดหนังนะครับเหมือนกับว่า skinhead นะครับก็เพื่อที่จะให้มันแบบอาจจะน้องสาวโอ๊ตมองว่าเออเกรงว่ามันจะมีหมัดหรือว่าขนมันจะไม่สะอาดใช่ไหมคะเพราะว่าแมวบางทีมันก็ชอบนอนซุกซนนะครับ นอนในซอกหรือบางทีก็แอบไปนอนในห้องน้ำแบบนี้นะครับก็เลยไม่อยากให้มันมีขนยาวๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบแมวเคยเลี้ยงแมวที่แบบอยู่เป็นเด็กๆก็เลี้ยงแมวบ้านใช่ไหมครับก็แมวก็มาเองก็มีหลายตัวนะครับแมวน่ารักนะครับ ตั้งแต่เด็กๆคือเกิดมาก็มีชีวิตผูกพันมีสัตว์เลี้ยงเป็นแมวนะครับแต่แมวบ้านอ่ะเราไม่ต้องดูแลอะไรมันเยอะมากนะครับไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับแมวมันก็วนเวียนอยู่อยู่ในบ้านนะครับแล้วมันแต่แต่ปัญหามันจะมีตอนที่มันเกิดลูกนะครับ ยายโอ๊ตต้องทำคลอดนะครับ เราก็จะรู้รู้สึกอ่ารู้รู้จักรู้ถึงพฤติกรรมของแมวในรูปแบบต่างๆนะครับอิริยาบถของมันใช่ไหมครับก็โอ๊ตเชื่อว่า คนไทยนะครับ ทุกคนมีความผูกพันกับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งแมวนะครับ เพราะแมวมันจะดูแลตัวเองง่ายกว่าหมาด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าหมาบ้านก็ดูแลง่ายมันดูแลตัวเองเราก็ต้องให้ข้าวใช่ไหมครับ เหมียวบางทีมันก็หากินเองนะครับ จับหนูจับอะไร กินของมันใช่ไหมครับ แล้วอย่างเหมียวที่บ้านนะครับ ก็คลุกข้าวกับปลาทูอะไรกินแบบง่ายๆนะครับ สมัยที่โอ๊ตเป็นเด็กๆนะครับ แล้วมันก็จะชอบอยู่ที่เตาเตาโล <laughs> เตาอังโลนะครับ ที่แบบว่าทำกับข้าวมันชอบอยู่ห้องครัวนะครับ ฤดูหนาวมันก็จะไปซุกอยู่ที่อุ่นๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้แมวไทยนะครับ ที่โอ๊ตได้โพสต์ชุมชนแล้วก็ทำคลิปนะครับ แมวสุภสุภลักษณ์นะครับ ที่เป็นแมวสีน้ำตาลแดงคล้ายๆกับ สุนัขหลังอานใช่ไหมครับ ที่เป็นสี ที่เป็นพันธุ์ไทยนะครับ เป็นสีน้ำตาล ทองแดงนะครับ เป็นสีน้ำตาลทองแดงก็เป็นเพิ่งได้จดทะเบียน ทะเบียนแมวสหพันธ์แมวโลกนะครับ หรือว่าตัวย่อภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะ ดับเบิลยู เอฟ ยู ใช่ไหมครับ ที่เป็น องค์กรนานาชาตินะครับ ที่จดทะเบียนเป็นสายพันธุ์ที่ มันจะมีสายพันธุ์แมวโคราชนะครับ แล้วก็ ศรีสวาทก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับ สุภลักษณ์ก็เป็นรู้สึกว่าเป็นแมวสายพันธุ์ที่สี่นะครับ ซึ่งแมวไทยที่โอศึกษาดูมันจะมีหลายนะครับ มีเยอะเหมือนกันนะครับ บางบางพันธุ์ก็สูญพันธุ์แล้วนะครับ แต่แมวไทยนะครับ คือก็ถือได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าถ้าเป็นอยู่ที่ต่างประเทศที่มีประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีหิมะตก นะครับ ซึ่งมันจะไม่ค่อยมีแมวจรใช่ไหมครับ ต่างประเทศเขาก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่แบบเป็นของใครของมันนะครับ แต่ละบ้านนะครับ ก็จะดูแลกันไป แต่ว่าของประเทศไทยบางทีมันก็คลอดลูก มันอยู่ง่ายนะครับ ในฤดูแบบเราไม่มีหิมะนะครับ แต่ประเทศที่มีหิมะก็จะอ่าถ้าเขาชอบสัตว์เลี้ยงนะครับ อย่างเช่นญาติของโอที่อยู่ที่นอร์เวย์ก็จะมีสัตว์เลี้ยงประจำมีทั้งหมาทั้งแมว มีนกแก้ว มีอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นเหมือนเป็น อ่าสัตว์เลี้ยงคู่ใจนะครับ บางบางสัตว์บางชนิด บางตัวอยู่เป็นแบบสิบสิบปีเลยทีเดียวนะครับ อืมโอ๊ตเคยเห็นหมาแมวที่อยู่ได้ยาวสุดประมาณสิบห้าปีนะครับ หมาและแมวนะครับ มีชีวิตยืนยาวนะครับ แล้วก็แมวไทยก็ถือว่าเป็นแมวที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่มี มีคุณค่านะครับ แล้วก็มีราคาด้วยนะครับ น่ารักมากเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าสมมติสมมุติว่าพี่ๆที่เข้ามาในชมในช่องโอ๊ตก็ อ่ามาใหม่เดี๋ยวแบบนี้นะครับ ถ้าชอบ หมาแมวนะครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยงก็เดี๋ยวโอ๊ตจะทำคลิปต่อต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีคลิป short ของน้องโทนี่ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวอ่าโอเคนะครับรถไปอาบน้ำนะครับแต่งตัวก่อนนะครับวันนี้มีธุระข้างนอกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับไม่ข้ามโฆษณานะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็ไลฟ์สดด้วยนะครับพี่ๆท่านไหนก็อยากให้กำลังใจโอ๊ตก็คอมเมนต์มาใต้กดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ทุกคลิปได้เลยนะครับสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ